ห้า สัญญาณที่บอกได้ว่าใครเป็นคนฉลาดตัวจริง หนึ่ง คนที่ทำเรื่องยากให้เข้าใจง่าย ใครใช้คำหรูหราเยอะๆอาจจะฟังดูฉลาด แต่ว่าคนที่พูดเรื่องซับซ้อนให้เราเข้าใจง่ายๆ นั่นแหละคือของจริง เพราะพวกเขาไม่ได้ทำให้เรารู้สึกโง่ แต่ทำให้เรารู้สึกฉลาดขึ้น คนแบบนี้มีพลังที่ลึก เงียบแต่น่าทึ่ง สอง คนที่แปลความหมายของข้อมูลได้ คือคนที่ควรฟังให้ดี ข้อมูลมีท่วมหัว แต่มีแค่คนบางคนเท่านั้นที่บอกได้ว่ามันกำลังจะบอกอะไรกับเรา คนพวกนี้คือ information translator คนที่ไม่ได้ดูแค่ตัวเลข แต่ว่าดูเรื่องราวที่ซ่อนอยู่หลังตัวเลขพวกนั้น แล้วตีแผ่ออกมาให้ทุกคนเข้าใจแบบที่ไม่ต้องคาดเดา สาม คนที่มองเห็นแนวโน้มจากสิ่งที่กระจัดกระจาย คือผู้ทำนายอนาคตของทีม ทุกคนเห็นองค์ประกอบมากมายเหมือนกัน แต่มีบางคนที่ต่อจิ๊กซอว์เป็นภาพได้ในความคิด พวกเขาคือ predictor แม้จะไม่แม่นเสมอไป แต่ทุกครั้งที่พูดเราก็จะรู้สึกว่าใช่เลย มันเชื่อมกันไปหมด และความคิดแบบนี้เองที่ขับเคลื่อนโลก สี่ คนที่เชื่อมโยงข้ามศาสตร์ความรู้ได้ แล้วชี้ให้เห็นความจริงที่ทุกคนมองข้าม พวกเขาคือ visionary ตัวจริง บางคนเอาข้อมูลมาจากคนละโลก เอามาปะติดปะต่อจนกลายเป็นภาพใหญ่ที่ไม่เคยมีใครนึกถึง แล้วจู่ๆทุกคนก็พูดว่าทำไมไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อน พวกเขาคือ visionary คนที่คิดล้ำก่อนเวลา และเปลี่ยนกรอบความคิดของทั้งทีม พวกเขาคือคนฉลาดที่แท้จริง ห้า คนที่เห็นศักยภาพในตัวคนอื่น แล้วจัดวางหรือมอบหมายให้ทุกคนอยู่ในที่ที่เหมาะสมกับคนคนนั้น คือคนฉลาดที่แท้จริง ไม่ใช่ทุกคนจะต้องเก่งเหมือนกัน ทำได้เหมือนกัน แต่ว่าคนที่ฉลาดจริงคือคนที่จัดวางคนให้ตรงกับธรรมชาติของเขา แต่คือคนที่ทำให้ทุกคนได้ทำและได้เปล่งแสงในแบบของตัวเองนะครับ